สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวพัดลมไอเย็นนะครับของ HATARI AC Max ตัวนี้ครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะครับ วันนี้เนี่ยจะมาตั้งแต่แกะกล่องเลย ผมเคยรีวิวเจ้าตัวพัดลมไอเย็นตัวนี้ไปรอบหนึ่งนะครับ น่าจะเมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าด้วยสถานที่อะไรต่างๆเนี่ยตอนนั้นเนี่ยไม่อำนวยนะครับ มันก็เลยทำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่เห็นทั้งตัวกันนะครับ จนวันนี้เนี่ยผมสั่งมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่ามันใช้ดีจริงๆนะ ก็เลยมารีวิวแกะกล่องให้ดูกัน นี่ก็รูปร่างลักษณะเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ กล่องของมันนะอ่ะ ด้านข้างนี้ก็เขียนไว้เลยนะครับว่าเป็น AC Max นะครับอ่ารับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ น้ำหนักเนี่ยทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลนะครับ น่าจะเป็นน้ำหนักรวมกล่อง รับประกัน สาม ปีนะครับผม ทนแดดทนฝน แต่ไม่น่าใช้กลางแจ้งได้นะครับ น่าจะเหมือนถึงว่าทนแดดแต่ว่าทนละอองฝนนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็สัญลักษณ์นี้ก็คือบอกว่าซ้อนกันได้ไม่เกิน สาม ชั้นนะครับ Handle with care นะครับ ก็คือถือว่าขนส่งด้วยความระมัดระวังนะครับ มีมอกนะครับ ได้ ไอ เอส โอ นะครับทำจากสามารถรีไซเคิลได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็พัดลมเนี่ยอยู่ที่ สิบสาม นิ้วครับ หรือว่า สามสิบสาม เซน ซึ่งต้องถือว่ารุ่นนี้เนี่ยพัดลมไอเย็นรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ใหญ่ที่สุดของ HATARI ณตอนนี้นะครับ มีพัดลม speed เนี่ยอยู่ ห้า speed นะครับผมมีโหมดทำความเย็นนะครับ สามารถตั้งเวลาปิดได้นะครับ แล้วก็มีไฟส่องสว่างนะครับผม มีแสงไฟที่เป็น อาร์ จี บี นะครับ แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยดีกว่า ก็โอเค เดี๋ยวเราจะยกกล่องนะครับผมออกนะฮะ ตรงนี้คือเราคือเราเปิดด้านล่างไว้เรียบร้อยนะครับ เพื่อความง่ายนะ ก็โอเคครับ เราแกะกล่องกระดาษออกมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมารื้อเจ้าตัวพลาสติกนี้ออกกัน นี่ ครับ อ่า ก็อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ผมเดี๋ยวหมุนให้ดูด้านหน้า นี่ ด้านหน้าของจริงก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม คือที่ผมซื้อเจ้าตัวนี้เนี่ยถึงสองตัวเพราะว่าหนึ่งมันนอกจากว่ามันใช้ดีนะครับผมสองวัสดุ material ของเขาเนี่ยแล้วก็รูปทรงของเขาเนี่ยมันสวยงามกว่ายี่ห้อ อื่นๆที่ขายไปในท้องตลาดนะครับ คือเจ้าตัวนี้เนี่ย มันสวยก็ขนาดของเขาเนี่ยกำลังดีนะครับ ในขณะที่ผมนั่งนะครับ นี่ขนาดผมนั่งอยู่ที่เก้าอี้บาร์นะอาจะเห็นว่าความสูงของเจ้าตัวพัดลมของเขานะครับ ผมจะพอดีตัวกับเรานะซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไปถ้าเกิดว่ามันเป็นรุ่นเล็กกว่านี้นะครับ เจ้าตัวพัดลมเนี่ยมันก็จะเตี้ยลงนะครับผมทำให้เวลาที่มันส่ายเนี่ยมันไม่พอดีกับตัวเรานะครับผมแต่เนี่ยเวลาที่ผมนั่งบนโซฟาหรือว่านั่งบนที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยผมรู้สึกว่าเออความสูงของเขาเนี่ยมันกำลังพอดี สิ่งที่เราต้องประกอบนะครับผมของเจ้าตัวพัดลมไอเย็นเนี่ยมีอยู่แค่อย่างเดียวนะครับ ก็คือล้อครับเขาจะไม่ประกอบล้อมาให้ ซึ่งน่าจะอยู่ที่ฐานข้างล่างนะ เดี๋ยวผมขอหาก่อนของทุกอย่างนะครับ จะอยู่ในฐานของเขานะ รีโมทนะครับกับใบรับประกันให้นะครับ อยู่ในถุง พร้อมกับแบตเตอรี่ครับ นี่ครับก็หน้าตารีโมท คู่กับใบรับประกันครับ มีเจลเย็นนะครับผมขนาดใหญ่ให้อยู่สองก้อนนะแล้วก็มีสิ่งที่เราต้องประกอบครับก็คือล้อนั่นเองที่เหลือในฐานก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาประกอบล้อกันล้อนะครับที่เป็นสี่ล้อเนี่ยลักษณะของล้อเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับผมมันจะเป็นล้อคู่หน้ากับล้อคู่หลังนะครับล้อที่เป็นล้อคู่หน้านะครับผมจะไม่มีตัวล็อกให้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าจะเป็นล้อคู่หลังเนี่ยเขาจะมีตัวล็อกล้อนะครับผมให้อยู่ซึ่งจริงๆถามว่าเอาเจ้าตัวล็อกเนี่ยไปอยู่ด้านหน้าได้ไหมคำตอบก็คือว่าไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเวลาที่เราประกอบล้อเนี่ยเข้าไปเนี่ยถ้าเอา ถ้าเอาเจ้าตัวล้อที่เป็นล้อล็อกได้เนี่ยมาอยู่ด้านหน้านะครับจะเห็นว่าด้านหน้าของเขาเนี่ยจะมี เป็นเหมือนเขาทำ cover ไว้ เพื่อความสวยงามนะครับผมเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะล้วงมือเนี่ยไปล็อกเจ้าตัวนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเอาตัวที่ไม่มีล้อนะครับอยู่ทางด้านหน้าเอ้ย ตัวที่ไม่มีล็อกนะครับอยู่ด้านหน้า ก็แค่ใส่เข้าไปครับ ง่ายๆแค่นี้เลย ตรงบริเวณด้านหน้านะครับผมตรง top ด้านบนเนี่ยจะมีเส้นไฟ แอล อี ดี นะครับซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับคือถ้าดูจากด้านหน้าเนี่ยเราจะไม่เห็นเลยนะครับอ่าอันนี้เนี่ยมันจะซ่อนอยู่บริเวณอย่างนี้นะครับ ก็ขนาดหน้าพัดลมนะครับอย่างที่บอกไปก็คือสิบสามนิ้วครับ เราสามารถที่จะปรับทิศทางของใบนะครับผมนี่อันนี้เนี่ยขึ้นลงได้นะครับผมโดยเขาจะแบ่งนะครับเจ้าตัว แบ่งเจ้าตัวปรับทิศเนี่ยอ่าเขาจะมีก้านตรงนี้ให้อยู่นะครับเมื่อกี้เราไปปรับตรงตรงกลางนะครับเขาจะมีป้านก้านปรับตรงนี้ให้อยู่นะครับเราสามารถที่จะปรับ ครึ่งบนนะครับผม กับ ครึ่งล่างได้นะครับเขาจะแบ่งครึ่งบนกับครึ่งล่างไว้นะอ่ะ แล้วก็ส่วนด้านหน้าครับด้านหน้าตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะปรับมือได้นะครับผมจะต้องใช้ รีโมทหรือว่าใช้ตัวทัชสกรีนนะครับในการปรับให้มันส่ายซ้ายขวานะครับหรือว่าล็อกในตำแหน่งที่เราต้องการสิ่งที่รีโมทนะครับสามารถที่จะ control ได้นะครับผมก็คือการเปิดปิดนะครับแล้วก็การปรับ speed พัดลมนะครับผมการปรับส่ายซ้ายขวานะครับการเปิดปิดโหมดทำความเย็นนะครับ การตั้งเวลาปิดนะครับผมรวมไปถึงการเปิดปิดไฟนะครับแล้วก็ส่วนอันล่างขวานะครับจะเป็นในส่วนของการปรับระดับของแสงไฟนะครับ สิ่งเดียวที่รีโมทไม่สามารถทำได้นะครับผมก็เปลี่ยนสีของเจ้าตัวหลอดไฟนั่นเองครับไมเย็นรุ่นนี้นะครับจะมีแผงที่เป็นรังผึ้งอย่างนี้นะครับผมอยู่ทั้งหมดสามด้านนะครับผมก็คือ ด้านข้างนะครับผมอันนี้เนี่ยคือด้านหลังนะครับแล้วก็ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับก็ทำให้ เจ้าตัวแผงรังผึ้งเนี่ยก็จะทำให้ ความเย็นของน้ำนะครับผมแล้วก็พัดออกมาเนี่ยมันสามารถที่จะทำงานได้ มันสามารถที่จะทำให้อากาศเนี่ยเย็นลงได้นะครับ ลมที่พัดออกมาเนี่ยมันก็จะเย็น ที่ด้านหลังของเจ้าตัวเครื่องนะครับผมนี่เขาจะมีไอตัว ขั้วสองอันนี้นะครับผมก็คือเอาไว้ เก็บสายไฟนะครับผมเวลาที่เราไม่ได้ใช้งานนะคุณก็สามารถที่จะมาม้วนพันตรงนี้ได้นะครับผมส่วนน็อตที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมเอาไว้ขันออกนะครับแล้วก็เติมน้ำแต่คือเอาจริงๆนะครับผมผมไม่รู้ว่าเขาจะทำน็อตมาไว้ทำไมนะครับผมในเมื่อพัดลมไอเย็นเนี่ยมันจะต้องเติมน้ำเนี่ยทุกๆ หนึ่งถึงสอง วันอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดใช้งานมัน ทั้งวันนะครับผมนะผมเคยเปิดใช้งานมันทั้งวันเนี่ยก็ประมาณวันครึ่งนะครับ มันก็หมดแล้วนี่ ก็จะเป็นช่องใส่น้ำขนาดใหญ่นะครับ อยู่ข้างหลังนะ ซึ่งสามารถที่จะจุน้ำได้ถึง สามสิบห้า ลิตรนะครับ รวมไปถึงมีเกจวัดระดับน้ำอยู่ด้านหลังนะครับผมอ่ะก็จะมีขีดอยู่นะครับ ว่าเราสามารถที่จะเติมน้ำเนี่ยได้ถึงระดับแม็กตรงนี้นะครับ แล้วก็มีรูระบายน้ำทิ้งนะครับผมอยู่ด้านล่างในกรณีที่เราไม่ได้ใช้เจ้าตัวเครื่องเนี่ยนานๆนะครับผมเขาก็เขียนไว้ชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้เครื่องเป็นระยะเวลานานนะครับ ให้ระบายน้ำออกให้หมดนะครับผมเพื่อไม่ให้เจ้าตัวเชื้อโรคนะครับผมสะสมภายในเจ้าตัว แทงน้ำนั่นเองนะครับ เพื่อสุขภาพของตัวเราเอง มาดูที่แผงด้านหน้ากันบ้างนะครับผมก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไฟมันไม่ได้กระพริบแบบนี้นะครับผมแต่ว่าพอถ่ายจากกล้องเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของความถี่นะครับ ความถี่ของภาพเนี่ยมันก็เลยทำให้มันสั่นแบบนี้นะครับ แต่จริงๆเนี่ยมันไม่มันไม่มันไม่ได้กระพริบแบบนี้นะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยเป็นระบบสัมผัสนะครับ นี่ พอเปิดปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่จะปรับระดับโดยการลูดแบบนี้ได้นะครับ อันนี้เนี่ยซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ผมชอบมากนะครับผมสามารถที่จะลูดได้นะครับ ตามระดับความแรงของพัดลมที่เราต้องการนะครับ ก็คือมีอยู่ ห้า ระดับนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือโหมดเปิดปิดทำความเย็นนะครับ นี่ ก็คืออ่ะพอเราเปิดไปแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีน้ำนะครับผมมันก็เลยบอกให้เราเนี่ยเติมน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเปิดปิดระบบ เจ้าตัวทำความเย็นได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอปิดมันก่อน อันนี้เนี่ยคือ ไว้สายซ้ายขวานะครับ อันส่วนนี้เนี่ยเป็นการเปิดไฟนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นการเปลี่ยนไฟนะครับ ผมเปลี่ยนสีของไฟนะ แล้วก็นี้เนี่ยปรับความสว่างนะครับ แล้วก็ตั้งเวลานะครับ ผมตั้งเวลาในการปิดนะครับ ได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงแปด ชั่วโมงนะครับ อันนี้เนี่ยอุณหภูมิของอากาศณตอนนี้นะครับ โดยเซ็นเซอร์เนี่ยเขาจะอยู่ที่ด้านหน้าของตัวพัดลมนะครับ ส่วนไอ้รูกลมๆตรงนี้เนี่ยก็คือ จุดรับสัญญาณจากรีโมทครับ ส่วนเรื่องของไฟนะครับ ผมไฟที่เขาให้มาคือเราสามารถที่จะเปิดปิดได้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือเปิด อันนี้ก็คือปิดนะครับ อันนี้ก็คือเปิดนะครับ ส่วน อาร์ จี บี เนี่ยก็คือไว้ปรับสีนะครับ อันนี้เนี่ยสีแรกก็คือสีเขียวนะครับ น่าจะเป็นม่วง อ่า น่าจะเป็นฟ้าม่วง อ่ะไม่รู้แหละประมาณนี้ประมาณสี่สีนะครับ ส่วน step ในการความสว่างเนี่ยก็ได้อยู่ประมาณสี่ระดับนะครับ นี่น่าสว่าง อันนี้สว่างที่สุดครับ แล้วก็สว่างที่สอง สว่างที่สาม สว่างสุดท้ายครับ อ่ะก็น่าจะปรับได้อยู่ประมาณสี่ระดับนะครับ สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างนะครับ ของเจ้าตัวพัดลมรุ่นนี้เนี่ยก็คือว่าเขามีที่เก็บรีโมทให้ครับอยู่ด้านบนนะครับผมอ่ะก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้แล้วก็วางไว้ที่ด้านบนได้นะครับ ก็จะเก็บสวยเนียนเรียบไปกับเจ้าตัวผิวด้านบนครับทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปหารีโมทนะครับ บางทีเนี่ยเราไม่รู้ไปลืมไว้ที่ไหนนะครับผมโอเคครับ เราเติมน้ำมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดโหมดทำความเย็นกัน โอเค ก็คือหลักการทำงานของพัดลมไอเย็นนะครับผมก็คือเราเติมน้ำเนี่ยที่ด้านล่างของฐานนะครับ ฐานเนี่ยเขาจะมีปั๊มน้ำนะครับ เอาไว้ดูดน้ำเนี่ยขึ้นมานะครับผมแล้วก็เอาน้ำเนี่ยมาผ่านเจ้าตัวแผงรังผึ้งเหล่านี้นะครับ เพื่อให้อุณหภูมิของน้ำเนี่ยมันเย็นลงครับนะครับผมเจ้าตัวพัดลมที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะดูดอากาศนะครับผมก็คือดูดอากาศจากข้างนอกเนี่ยอากาศจากภายนอกเนี่ยไหลผ่านเจ้าตัวแผงรังผึ้งตัวนี้นะครับผมที่มันเปียกน้ำเนี่ยแล้วมันเย็นๆเนี่ยมันจะทำให้อุณหภูมิของลมที่ออกมานะครับผมมันมีอุณหภูมิเนี่ยที่เย็นนะครับผมเขาก็เลยเรียกว่าพัดลมไอเย็นนั่นเองครับก็นี่นะครับเมื่อกี้เนี่ยมันอยู่ที่สามสิบสององศานะครับเราเปิดได้แป๊บหนึ่งเนี่ยมันก็ลดไปที่สามสิบ ยี่สิบเก้าแล้วนะครับผมแต่ต้องบอกว่าอุณหภูมิตัวนี้เนี่ยเป็นอุณหภูมิ ที่ได้จากเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับด้านหน้าที่อยู่ที่ตัวหน้าพัดลมหลังจากที่รันระบบมาสักพักหนึ่งนะครับอุณหภูมิเนี่ยที่ลดได้ที่เห็นตัวเลขนิ่งๆอยู่เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบแปดองศาคือตอนนี้ลมที่พัดมาที่ตัวผมเนี่ยผมยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยก็ถือว่าเย็นเลยทีเดียวก็ดีอย่างหนึ่งนะครับผมของเจ้าตัวพัดลมไอเย็นรุ่นนี้เนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราเปิดโหมดทำความเย็นอยู่นะครับแล้วเราปิดเครื่อง อ่ะ มันจะเป็นโหมด drying นะครับก็คือว่ามันจะปิดโหมดความเย็นนะครับแต่พัดลมเนี่ยจะทำงานอยู่นะครับโดยพัดลมเนี่ยจะทำงานในระดับเบอร์ห้านะครับแล้วก็ทำงานเนี่ยทั้งสิ้นหนึ่งนาทีครับเพื่อไล่ความชื้นนะครับผมจากเจ้าตัวแผงรังผึ้งนะครับแล้วก็ให้น้ำที่มันอยู่ในระบบเนี่ยไหลลงไปอยู่ที่ด้านล่างให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้ส่วนเจ้าตัวเจลเย็นนะครับผมที่เขาแถมให้มาเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาไปแช่แข็งนะครับผมแช่เย็นหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมแล้วก็ใส่นะครับผมบริเวณที่ ด้านหลังนะครับตรงที่เราเติมน้ำมาแหละเขาจะมีร่องนะครับตรงนี้เนี่ยเอาไว้ให้เพื่อ ล็อกเจ้าตัวเจลนะครับผมให้มันอยู่ในตำแหน่งนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่มีล็อกตัวนี้นะครับเจลเนี่ยมันจะไหลเข้าไปนะครับแล้วทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะเราจะควักเจ้าตัวเจลเนี่ยออกมาลำบากนะครับตรงนี้โอเคครับก็จะเห็นว่าเจ้าตัวพัดลมไอเย็นตัวนี้เนี่ยเหมาะกับอากาศร้อนของบ้านเรานะครับผมซึ่งต้องบอกว่าผมอ่ะใช้ตัวนี้เนี่ยซื้อมาไม่ใช่ตัวแรกนะเป็นตัวที่สองแล้วนะครับและในอนาคตนะครับผมอาจจะซื้อตัวที่สามตัวที่สี่ต่อไปนะครับก็เดี๋ยวลองดูนะครับผมก็โอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ